สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ครับสิพา เอฟ ซี ครับไปตามแนวทางตัวเลขครับสัมผัสสดๆกันกับแนวทางตัวเลขพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันเลยก็ว่าได้นะครับ เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ครับกาลงคลิปให้ เอฟ ซี ติดตามมาตลอดนะครับก็ถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดา นะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอามาโทรสัมผัสสดๆกันเลยครับกับแนวทางตัวเลขพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับว่าพี่ยอดสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี นะครับทางช่อง อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับโทรสัมผัสสดๆกันเลยครับ
ค่ะพี่ยอด
ครับสวัสดีครับ
จ้า เป็นจังไดเนาะค่ะพี่ยอดแนวทางงวดนี้ เฮ็ดแล้วหรอบ่ค่ะ
ครับแนวทาง ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ครับเอาเอาเลยเนาะ
ค่ะ
ครับวิ่ง วิ่งฮะวิ่งบนวิ่งห้าเม็ดเดียวครับ
วิ่งบน
ครับ โอ้อยู่ติดทางรถมีเสียงแตกเลยเนอะครับ
ค่ะ วิ่งบนห้าเม็ดเดียวค่ะพี่ยอด
อ่า ครับครับวิ่งห้าเม็ดเดียววิ่งบนนะจับคู่บนครับ
ค่ะ <coughs>
สามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์ครับ
สามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์ค่ะพี่ยอด
ครับแล้วก็ ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
ครับแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด หกสี่
หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็แปดหกสี่ค่ะ
ครับสองห้าแปดครับ
แปดหกสี่แล้วก็สองห้าแปดค่ะ
ครับทีนี้สองตัวบนล่างเลยครับ
ค่ะสองตัวบนล่างค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะพี่ยอด
ครับแล้วก็ หกสี่
ห้าศูนย์หกสี่ค่ะ
แล้วก็สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
ครับเอานี่บนล่างนะครับเอาทีนี้ ล่าง ล่างพิเศษครับ
ค่ะล่างพิเศษค่ะพี่ยอด
สองห้าหนึ่งหกครับ
สองห้า หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งหก ครับเน้นไปที่หนึ่งหกเม็ดเดียววงกลมไว้เลยครับ
ล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับและกันสองห้าครับ
เน้นไปที่หกหนึ่ง
หนึ่งหกครับหนึ่งหก
หนึ่งหก
ครับแล้วก็สองห้าตัวกันแล้วและล่างวิ่งหกนะครับผมก็ลืมบอกครับ
อ๋อ วิ่งหกล่างอะค่ะ
ครับเม็ดเดียวเอาทีนี้วงกลมบนเลยครับ
ค่ะ
เน้น เอ่อ เจ็ดห้าศูนย์ครับห้าห้าศูนย์ครับตัวเน้นครับวงกลมตัวเด่นบนครับ
เจ็ดห้าศูนย์
สามตัว ห้าห้าศูนย์ครับ
ห้าห้าศูนย์ค่ะ
ครับนอกนั้นตัวกันครับ
นอกนั้นเป็นตัวกันเนาะค่ะเนาะ แล้วชุดสองตัวบนล่างเนี่ยค่ะ
ครับอ่าสองตัว สองตัวบนล่างเน้นพิเศษคือห้าศูนย์เม็ดเดียวครับ
เน้นพี่
นอกนั้นตัวกันเลยครับ
โอ้เน้นหนักเลยคือหาศูนย์
ครับเม็ดเดียวเลยครับ
โอ้งวดนี้คือเน้นคักแท้พี่ยอด
นอกนั้นตัวกันครับ
มั่นใจคักบ่ค่ะงวดนี้
ก็ ก็มั่นใจเกินร้อยเลยครับงวดนี้ยังไงต้องห้ามมาแน่นอนครับ
โอ้ โอ้หาต้องมีติดเนาะค่ะ
ครับเหมือนงวดที่แล้วว่ามิซีมาแต่ลืมเอา ว่าวันพุธยังไงตีต้องมา
อืม
แต่
ค่ะ
แต่วันที่สิบหกนี้เป็นวันพฤหัสยังไงห้าต้องมาเป็นพระเอกแน่นอนครับ
โอ้จังไดหาต้องมาให้เห็นเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะฝันดีบ่ค่ะพี่ยอด
ครับฝันดีอยู่ครับ
อืม เป็นตะถือกอยู่เนาะพี่ยอดเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ ครับงวดนี้สงสัยว่าจะไม่ผิดหวังหรอกครับอาจจะมีเฮมี หัวเราะกันเลยครับ
อ๋อค่ะ เอฟ ซี ก็รอคอยหลายเด้พี่ยอดรอคอยเลขแนวทางตัวเลขของพี่ยอด
ครับ ครับผมก็อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภถูกด้วยกันทุกงวดแหละครับแต่ว่า วาสนาจะมีน้อย
<laughs> ค่ะ วาสนามีหน่อยก็เอาตามหน่อยเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
จ้าจ้า
โชคดีร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเข้ามานะครับตลอดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยอดขอบคุณหลายๆนะคะเนาะที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซีแฟนคลับเด้อพี่ยอดเด้อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็มีสายเขานะคะ เล็กน้อยนะคะเนาะค่ะ ตอนนี้ฉบาอัดคลิปอยู่เด้อค่ะผู้ใดโทรมานะคะเนาะค่ะขอโทษขออภัยนะคะ ที่ใดนะคะ ตัดสายไปนะคะเนาะเพราะว่าอัดคลิปอยู่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่รอคอยแนวทางตัวเลขของพี่ยอดนะคะเซียนบุรีรัมย์เฮานะคะเนาะหมู่ว่านก็โทรกันมาหลายนะคะ ให้ติดตามแนวทางของพี่ยอดให้แน่นะคะเนาะ อ่าเตรียมแคปหน้าจอนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะฉบาหรือว่าของคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะ ที่เขามารับเบิงรับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้กับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาคือเก่านะคะมื้อนี้นะคะเนาะค่ะคุณพ่อวิไลบ่สบายนะคะค่ะบ่ได้ออกไปหาแนวทางเด้อค่ะมื้อนี้นะคะชบากะโทรสัมภาษณ์หลายๆเซียนนะคะ ที่ยังบ่ได้ตามนะคะแล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายกันไปแน่แล้วนะคะเนาะค่ะมาเบิ่งนำกันนะคะ ว่า แนวทางนะคะ ของพี่ยอดมักน้ำบอนะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี มักน้ำเพิ่นบอนะคะเนาะ แต่ว่าหกกับห้านี่มาแห้งนะคะมีมีติดแถบถูกสำนักเลยนะคะสำหรับหกกับห้าเนาะค่ะเนาะ วิ่งบนห้านะคะ วิ่งบนหาเม็ดเดียวเลยนะคะแล้วก็พี่ยอดให้ชุดสามโตนะคะมี เจ็ดห้าศูนย์นะคะห้าห้าศูนย์นะคะหนึ่งสี่เจ็ด แปดหกสี่สองห้าแปดนะคะแล้วเพิ่น เน้นไปที่เจ็ดห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์นะคะ ค่ะแล้วก็ชุดบนล่างนะคะชุดบนล่างมีห้าศูนย์หกสี่สี่เจ็ดห้าแปดสองห้านะคะ อ่าเพิ่นเน้นไปที่ห้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกลับน้ำเด้อค่ะแนวทางเพิ่นบ่ได้ยืนหลักให้นะคะเนาะ เอฟ ซี ก็เอาไปกลับเองนะคะเนาะ อ่าแล้วก็ล่างนะคะพิเศษนะคะเนาะเพิ่นให้แบบนี้ทุกงวดเด้อค่ะเด้อ ล่างพิเศษนะคะก็คือวิ่งไปที่หกเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่นให้มาสองคู่ล่างนะคะคือสองห้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะสองห้าแล้วก็หนึ่งหกเด้อค่ะ เพิ่นเน้นไปที่หนึ่งหกนะคะ อ่า เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้นะคะไปเป็นแนวทางนะคะเพื่อมักเพื่อชอบน้ำเพิ่นนะคะบ่มักกับปล่อยผ่านนะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ให้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะสุขมันนะคะให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนนะคะสำหรับผู้ใดที่สนใจสั่งครีมนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะอยากหน้าขาวหน้าใสนะคะก็โทรติดต่อนะคะสอบถามเพิ่มเติมนะคะผ่านคุณพ่อวิไลให้โชคเลยเด้อค่ะ นะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะเด้อไว้พบเจอกันในคลิปหน้าให้โชคให้มานะคะให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ